หวนคืนกลับมาอีกครั้งกับผลไม้ฟรีซดรายนะฮะ นี่ครั้งนี้ได้มานะฮะ ใน ซี เจ Supermarket นะฮะ CJMORE เนี่ยแหละ อันเนี้ย ยี่สิบแปด บาทนะ ทั้งสองถุงเลย แล้วไม่คิดว่า มันจะมีขายในราคาที่แบบว่าโหจับเจอเรียกว่า จับต้องได้อะเข้าถึงอะโดยเฉพาะไอเนี้ย ทุเรียนฟรีซดรายเป็นทุเรียนของ Summer Farm นะนี่ รีวิวตามหน้างานนะจ๊ะ โอ้โห อันนี้มีซองกันชื้นกินไม่ได้นะครับผม ทุเรียนนะฮะ ยี่สิบแปด บาทมันก็จะ มาในลักษณะเป็นคิ้วแบบนี้นะคะ นี่ นี่ เป็นทุเรียนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะ ราคาค่อนข้างแรงอยู่ด้วยแล้ว ช่วงนี้มันหน้าทุเรียนแล้วด้วยไง อืม ละมุนละมุนน่ะ ครีมมี่อ่ะ อันเนี้ยมันจะออกแบบว่า อืม กลิ่นทุเรียนก็ไม่ค่อยแรงนะ แต่รสชาตินี่คือแบบว่าเข้าถึงมากอ่ะ อืม ยี่สิบแปด บาท เอาเรื่องอยู่นะ นี่ อืม ถือว่าโอเคเลยนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของการกินทุเรียนฟรีดายคือมันจะติดแขวตรงนี้ แขวตรงสีซี่ในอ่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ อืม เนี่ยมันก็กินไม่หมดเลยจริงๆนะเนี่ย เพราะว่า คือมันหยุดไม่อยู่อ่ะ อืม เนี่ยพวกผงที่ติดมาเนี่ยมันมีแบบน้อยมากนะ เอาจริง นะ นี่เดี๋ยวจะกินแบบรวบเดียวเลยเลย อืม ละมุนมาก หอมมี่ จะมาลองอีกหนึ่งตัวนะคะ มันคือสตรอเบอรี่ฟรีซดรายเนี่ย อันเนี้ยสตรอเบอรี่เก้าสิบเก้า น้ำตาล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบรนด์เดียวกันเลย ราคาเท่ากัน ยี่สิบแปด บาท เหมือนเดิม ไม่กิน เราจะกินแค่ตัว เดี๋ยวนับลูกก่อนหนึ่งอันนี้ เมื่อกี้นี้ไม่ได้นับเนาะมันมันเป็นเต่าเต่าน่าจะได้ประมาณสิบห้าขึ้นอ่ะ สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด ซองหนึ่งเนี่ย ได้ประมาณนะฮะเอาแบบต่ำๆเลยนะเก้าลูก มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วยนะนี่เป็นสตอ freeze dry นะฮะ มันไม่เชิงสตอจิ๋วอะไรหรอกมันเป็นขนาดกลางอ่ะนี่ อืม รู้แล้วทำไมอันเนี้ยถึงใส่น้ำตาล มาเปอร์เซ็นต์หนึ่งเพราะว่าอันนี้โคตรเปรี้ยวมากอะเอาจริงๆ เปรี้ยวนำเลยแหละมึง อืมสตอผลแท้มันจะมีความเปรี้ยวๆนะฮะ นี่แนะนำเลยนะฮะสองตัวนี้นะฮะ เสียดายซื้อมาแค่ซองเดียวไง นะซองละรสเองนะแล้วก็มีสอง นี้ด้วยนะฮะไปซื้อก็ได้ใน CJMORE นะฮะยี่สิบแปดบาทนะฮะนี่ อุ้ยร่วง เนี่ย ควรค่าแก่การลองนะ อันเนี้ย ตามร้านสะดวกซื้อราคา ก็ สมเหตุสมผลนะเพราะว่ามันด้วยผลไม้แท้เนาะ อย่างที่พีคคืออะไรรู้ป่ะไอ้ทุเรียนอ่ะ ยี่สิบแปดบาทคือกล้าขายไปได้ยังไงมัน มันนี่เรียกว่ามันเกินราคามากอะเอาจริงยี่สิบแปดบาทนี้ก็ถือว่าถูกแล้วนะสำหรับน้ำหนักที่ได้ไปอะอันนี้สตรอเบอรี่ก็มาตรฐานเลย ตอนนี้เมื่อกี้มันมีความละมุนของทุเรียนไปแล้วอันนี้เจอความเปรี้ยวโดดนะแล้วก็มีหวานเล็กน้อยของสตรอเบอรี่แต่อร่อย นะย้ำอีกทีหนึ่งควรค่าแก่การลองไปแล้ว ฝากด้วยของซีเจจ้ะ